สวัสดีครับ
ครับผมนี่หมู่บ้านบางกระสอครับลุงเล่าประวัติให้หน่อยสิครับ
หมู่บ้านนี้มันตั้งที่เดิมทีก็เป็นหมู่บ้านคนไทยเกาะกงเราเนี่ย เป็นแบบว่าสองเชื้อชาติไง เพราะเป็นคนไทยแล้วก็อพยพมาอยู่นี่มั่งเนี่ย บางทีก็กลับไปที่นู่น แล้วก็มาติดอยู่ที่นี่อย่างนี้ไง
อ๋อครับครับก็คืออยู่มานานแล้วใช่ไหมครับตรงนี้
ครับ
คือคนตรงนี้กับคนจังหวัดตราดนี่เป็นเหมือนพี่น้องกันเนาะใกล้ๆกันติดกัน
ครับผม บ้านเดียวกันนะก็คิดไปก็เป็นบ้านเดียวกันนะ
แต่ก่อนอยู่ไหนก่อนนะ
ผมอ่ะ ผมอยู่บางกระสอนเอง
อยู่ไง
ผมอยู่ข้างหลังบ้าน ยายเวียง
ไอเวียงอยู่หลังอ่ะ
ครับอยู่ยายเวียงอยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างหลัง
อยู่หลัง
ครับผม
แล้วรู้จักป่ะ คน
ผมไม่รู้
ตะลิ
<laughs> ผมจำไม่ได้
ลูกตะลิ รู้จักพงลีป่ะ
รู้ครับ
อ่าที่ยายเติร์ดนะ
ครับผม
เนี่ย
อืม
<laughs> แต่ผมจะหลุดหลังอะผมจะอาจจะลืมไง
อายุเท่าไหร่ล่ะ
ผมอะ อ่ะ
50กว่า
ครับผม
50อะไร
53
อ๋อแล้วคนที่นี่ก็มีสองสัญชาตินะครับ
ครับ
อืม เยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ